สวัสดีครับ เอ้การช่างอะไหล่โรงสีมือหนึ่งมือสอง โรงสีมือหนึ่งมือสองครับ ตัวนี้มานำเสนอตะแกรงกลมคัดข้าวสาร เป็นรุ่นขนาดเล็ก กำลังผลิตอยู่หนึ่งชั่วโมงสองร้อยถึงสามร้อยโลครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง กำลังเตรียมจะไปส่งให้ลูกค้าครับ มีสามรุ่นครับ มีรุ่นเล็ก รุ่นกลาง รุ่นใหญ่ ราคาก็ตามรุ่นเลยครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์สี่ ความยาวของตะแกรงกลมร้อย ยี่สิบ ความกว้างสี่สิบเซนนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวกลางจะเป็นกว้างห้าสิบ ยาวร้อยห้าสิบ สนใจสอบถามได้ครับ มีหลายเบอร์ครับ คัดข้าวเปลือกก็มีครับ คัดข้าวสารก็มีครับ คอยรับชมตอนทดลองนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีข้าวสารลองครับ คอยไปบ้านลูกค้า คอยลองอยู่หน้างานเลยครับ